ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างโจ๊ก Knife maker นะครับ นี่ก็ช่างโจ๊กทำ พอดีซ่อม hammer นะครับ ก็เลยอยากจะลอง ว่ามันตีแบริ่งได้ไหมเนาะแบริ่งก็คือตลับลูกปืนนะครับ อย่างนี้นะปลอกลูกปืนอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันวงใหญ่ครับ วงใหญ่ประมาณ ตลับลูกปืนล้อรถ พ่วงนะครับรถหัวลากนะครับ ใหญ่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ก็ได้มีดมา4เล่มนะครับ วงเดียวเนาะ พอดี <coughs> เป็นทรง bushcraft นะ bushcraft แบบ เดิมๆนะครับ เป็น drop point นะครับ ก็ <coughs> ปัญหาในเจอในแบริ่งนะครับ ก็คือมันกรอบ นะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นมีดของ ใครไม่รู้นะครับ น่าจะรู้อยู่แก่ใจ <laughs> คือเป็นแบริ่งนะครับ เป็นเหล็กตัวเดียวกับตัวนี้นะ นี่ครับดู เนี่ยนะครับ ขนาดนี้นะครับ ก็ ผมบอกว่ามันกรอบยังพัฒนาไม่ได้เนาะ ให้ลอง test ฟันไม้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ กรอบแตก เป็นอย่างนี้เลยนะ ของใครก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ <laughs> ผมแซวเล่นนะครับ ก็เนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะ คือ ด้วยแบริ่งนะครับ มันเป็น high chromium high alloy เนาะ เป็น มีส่วนผสมของอลลอยเยอะนะครับ พวกโครเมียมพวกเนี่ย มันเยอะแล้วมันเนื้อมันไม่ละเอียดเหมือนกันกับเหล็กนะครับ มันมีวิธีการทำเราต้องทำให้ถูกวิธีนะ ไม่งั้นมันจะแตกหักอย่างนี้นะครับ ก็ หลังจาก <coughs> ตีนะครับ ตีแล้วก็อบชุบนะ ใช้เวลา2วันนะครับ สำหรับมีด4เล่มนี้นะ ก็จะมาดูครับว่ามันจะกรอบแบบนี้ไหม นะ มันจะกรอบแบบนี้ไหมนะครับ ก็จะเทสดูนะครับ จะเทสทั้ง4เล่มนะครับ ใส่ถุงมือแล้วนะครับ ป้องกันมันบาดมือนะ โอเคนะครับ3ครั้งนะครับ โอเคครับ ไม่ไหวแล้วครับ เจ็บมือนะ กันนะฮะ โอเคครับ ก็ดูสภาพนะครับดูสภาพไม้นะ ไม่ใช่ค่อยๆนะครับ เหตุการณ์หักนะ โอเคครับไม่หักนะ หนึ่งเล่มผ่านไปนะครับ ไม่หักนะครับ ไม่งอด้วยนะ โอเคครับ โอเคนะครับไม่หักไม่งอนะครับ ก็ เป็น เหล็กที่ บอกได้เลยนะครับว่าทำยากนะ กว่าจะมาเป็น มีดแบริ่งนะครับไม่ใช่ง่ายนะ วิธีการทำการพัฒนาโครงสร้างการปรับเกรนการ หลายอย่างนะครับ กว่าจะมาเป็น นะครับ เป็นแบริ่งอย่างนี้นะครับเป็นตลับลูกปืนนะครับค่อยมาจะมาเป็นมีดนะในเห็นในที่ผมตีกับ hammer นะครับแทบจะ ไม่ลงนะครับ ก็ มานี้นะครับ ให้ดูมันกรอบยังไงนะ นี่นะครับ นี่นะครับ นะถ้าทำไม่เป็นนะครับถ้าทำไม่ถูกวิธี มีดมันจะกรอบแบบนี้นะครับ มันกับอันนี้นะครับ <coughs> จบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีดเล่มนี้ชุดนี้ก็ จะ เป็นชุดทดสอบ hammer เฉยนะครับเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวประกอบด้ามวันนี้ครับก็ น่าจะประกอบด้ามเสร็จวันนี้นะ ส่วนขายยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเป็นมีดที่ไม่ใช่งานสั่งนะครับเป็นงานทดสอบเนาะ ครับช่างโจ๊กก็จบคลิปแค่นี้นะครับโจ๊ก Knife maker นะครับ สำหรับ เหล็กแบริ่งนะครับผ่านการทดสอบโดยการ ทุบนะครับแล้วก็ ดัดให้มัน หักนะมันยังไม่หักนะครับ ก็ จบคลิปแค่นี้ครับช่างโจ๊ก Maker ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ